โอ้โหพี่น้องมาเลยฮะนะทั้งสองคนเลย เนี่ยมาลุยสวนน้าเล็ก
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีเฮียป๋องโอ้โหคุณ
อันนี้เยอะ
เนี่ย
โอ้ย
เนี่ยเผลอไม่ได้เลยพี่น้องเนี่ยมาโอ้โหดูที่เนี่ยเอาหมากผู้หมากเมียเอา
ไม่มีเวลาแล้ว ไม่มีเวลา
นี่อยากได้อะไรดูสิเนี่ย เนี่ย มาสวนน้าเล็กเนี่ยดีจริงๆนะเนี่ย
พอแล้วนะ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
เพาะไว้ให้เราไม่ใช่เหรอ
เจ้าของก็ไม่อยู่
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ก็
แกก็ต้องบอกให้พี่เอกเอาถุงใหญ่กว่านี้มาแหละเพราะมันเต็มแล้วเนี่ย
เนี่ย เฮียป๋องเขาก็
โอ้ย
มาหา ไม้ไป ปลูกที่สวนนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
นะโอ้โห
ไม่ได้ไม่เยอะได้แค่นี้แหละ
ได้ไม่เยอะเนาะ
เฮ้ยใครอยาก มารักอย่างผมบ้าง
<laughs> เนี่ย
ผมคนรักต้นไม้
รู้แล้วคนรักต้นไม้มาทั้งครอบครัวเลย <laughs> เออ
อยากใครอยากได้มานะส่วนเล็ก
เออ
เหลืออีกเยอะ
เหลืออีกเยอะเดี๋ยวดูในสวนต้นไม้
นี่อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นะฮะ
นี่ว่าดอกทองเหรอ
อ่าว่านดอกทอง เนี่ย เอาอยากได้อะไรก็ถอนเอา
ทองไหนงามๆนี่อะไรเนี่ย
อ๋อไอ้นั้นไอ้แบ็กเมจิก มันยังไม่แบ็กต้องรอหน่อยเอาไปไว้กลางแดดเดี๋ยวมันแบ็ก
เออ
เนี่ยเอาผักบุ้งไปปลูกไหมเนี่ย
นะ
เนี่ยต้นเนี้ย
โอ้ยมีมีมี
อ้าวมีเหรอ
มันเก้ก้าง
คนรักต้นไม้
เนี่ยรักต้นไม้ของจริง
เนี่ยเฮียป๋อง <laughs> รักของจริง
ไอ้พวกอื่นนะรักของปลอม
<laughs> เอาได้อะไรมั่งวันนี้เอา เนี่ย
นี่หมากผู้หมากเมียหางหง
อ่ามาพูดมา หางหงกับพวงเพชรพวงทอง
เพชรพงทอง
อ่าตัวนั้นนี่ไม่ใช่
เฟิร์น
อันนี้ไม่ใช่เพชรพวงทองอันนี้
อันนี้คือเทียนทัดนะครับเทียนทัด
นี้ อ๋อเตียนทัดเพชรพงทองไอ้เพชรพงทอง
นะ หรืออืมหรือ หรือก็เรียกว่าเทียนมหาลาภมั้ง
อ่า
นี่ตัวนี้ก็เฟิร์น
ไอ้นี่บอลบอลเฮ้ยไปจิ้มในอะไรวะเนี่ย
บอนหวานนะก็ใส่ เออ
ไอ้นี่ต้องเอากระถางมาคืนไหมเนี่ย
โอ้ไม่ต้อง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 คุณ
ฮะ
เนี่ยแล้วก็อันนี้เป็นเข็มนะเข็ม
ไม่ถ้าเกิดเอากระถางมาคืนจะได้ไม่ต้องเอาไป ไอ้เข็มอะไรอ่ะ
อ่ามีเข็มดอกใหญ่นะมีทั้งสีเหลืองและก็สีส้มมาก็ลุ้นเอา
อันไหนสีเหลืองอันไหนสีส้ม
ก็ลุ้นลุ้นเอาผมจำไม่ได้แล้วผมเพาะผมโยนโยน
ไอ้โจรงงนะ
เออ
แล้วรู้ได้ไงว่าสีส้มแล้วสีเหลือง
ก็ไม่นะไปรอมันออกดอกก็แล้วกันอย่าไปเนี่ยเอาปลูกรวมกันเลยอย่าไปคิดมาก
อย่าคิดมากอ่ะมาช่วยกันยกอย่าถ่ายอยู่
อืมโอ้โห อ้าว
ไปแล้วขอบคุณมาก
เอาไป
ไปช่วยยกด้วย
อ่าครับผมสวัสดีคร
ครัับผม
บ